น็อต วิศรุตเผยภาพวาดคู่น้องสายฟ้าน้องพายุหล่อเป๊ะดุจแฝดสาม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยา น็อต วิศรุตเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขา พร้อมทางลูกๆทั้ง 3 คนอยู่บ่อยๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว อย่างล่าสุดเนี่ยคุณพ่อน็อตนั้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพวาดคู่กับลูกชายทั้งสองคน น้องสายฟ้าน้องพายุ พร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิน่ารักน่ารัก บอกเลยค่ะว่าภาพวาดเนี้ยเหมือนภาพจริงมากๆเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ชมในความน่ารักของพวกเขา ชมความน่าเหมือนกันของทั้ง 3 คน และชมฝีมือของนักวาดรูป เรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ วาดได้ออกมาได้เหมือนภาพจริงมากๆเลย และก็พ่อน็อตเนี่ยก็เหมือนทั้งสายฟ้าพายุแบบเก็บคนละนิดคนละหน่อยของพ่อน็อตไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ